บรรยากาศที่ตลาดขายอาหารประชาชื่นยะลานะคะ บรรยากาศการจับจ่ายก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีประชาชนกลุ่มเปราะบางหลังได้รับเงินหมื่นหนึ่งหมื่นบาท ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ก็ได้ออกมาจับจ่ายซื้ออาหารในชีวิตประจำวันกันอย่างต่อเนื่องทำให้ร้านค้าในตลาดนะคะคึกคักเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านขายขายข้าวนะคะ ขายน้ำหรือว่าขายขนม โดยเจ้าของร้านขายน้ำนะคะก็บอกนะคะว่าประชาชนมาใช้บริการกันอย่างคึกคักกว่าเดิม ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาซื้อของกินของใช้ คิดว่าเงินนี้นะคะที่รัฐบาลให้ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ และก็ขอบคุณที่รัฐบาลเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนรากหญ้าเหมือนกับคนพิการ คนขาดรายได้น้อยค่ะ และมีส่วนร่วมด้วยได้เงินนี้ด้วย ตลอดในช่วงที่รัฐบาลทยอยโอนเงินให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นการจับจ่ายใช้สอยในทุกระดับให้กับเมืองยะลา หลังจากที่ซบเซานะคะ ให้กลับฟื้นมานะคะคึกคักได้เป็นอย่างดีค่ะ